ไตเนี่ยทำหน้าที่หลักๆก็คือขับน้ำขับของเสียออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นไตวายเรื้อรังก็คือภาวะที่ไตไม่สามารถที่จะขับน้ำขับของเสียได้ตามปกติ ส่วนใหญ่หมอจะเปรียบเทียบว่าโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยเหมือนกับเป็นแผลเป็นก็คือมันจะไม่หาย แต่ถ้าเรายิ่งเจอเร็ว ยิ่งมีการดูแลตัวเองที่ดีพอค่ะ สุดท้ายแล้วโรคไตมันจะไม่แย่ลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราดูแลให้ไตมันคงสภาพอยู่อย่างนั้นนะคะ ในปีล่าสุดมีคำขวัญวันไตโลกด้วยว่าให้ living well with kidney disease ก็คือให้คนไข้อยู่กับภาวะโรคไตอย่างมีความสุข อาการของโรคไตวายเรื้อรังเนี่ย ถ้าเป็นช่วงแรกๆ บางทีมักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรนะคะ อาการมักจะมาเริ่มเป็นตอนที่ค่าการทำงานของไตมันลดลงไปพอสมควรแล้วนะคะ จะเริ่มมีปัสสาวะออกลดลง ก็จะเริ่มมีอาการบวมหรือมีน้ำท่วมปอดได้ หรือถ้าของเสียในร่างกายคั่ง ก็อาจจะเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร แต่ถ้าผู้ป่วยคนนั้นมีสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้ไตมันเสื่อมเยอะขึ้น เช่น เป็นเบาหวาน ความดัน โรคอ้วน มีกินยาแก้ปวดยาสมุนไพร หรือว่ามีนิ่วในไตอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ไตเนี่ยยิ่งลดการทำงานเนี่ยเร็วกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่จึงเป็นการชะลอ ไม่ให้ไตที่มันค่อยๆทำงานเสื่อมลดลงเนี่ยไม่ให้มันเสื่อมไปกว่าเดิม หลักๆหมอก็อยากจะแยกออกเป็นการควบคุมอาหาร การรับประทานยา แล้วก็การปฏิบัติตัวค่ะ การควบคุมอาหารเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคไตเนี่ยไม่ควรจะรับประทานโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเยอะเกินไป เพราะว่าเนื้อสัตว์หรือว่าโปรตีนเหล่านั้นเนี่ยจะไปโหลดการทำงานของไต ถ้าเป็นโรคไตเนี่ยเราก็จะลดปริมาณโปรตีนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเราก็จะให้รับประทานเนื้อสัตว์ประมาณไม่เกิน สิบ ช้อนโต๊ะ ต่อวันหรือว่าง่ายๆก็คือประมาณหนึ่งฝ่ามือต่อวันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวโปรตีนเนี่ยเราก็จะแนะนำให้รับประทานเป็นเนื้อขาวจะดีกว่าเนื้อแดง เช่น เป็นเนื้อปลาเนื้อไก่อย่างเงี้ยนะคะจะดีกว่าเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวนะคะ อันที่สองก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานเกลือ เกลือเนี่ยจะคั่งอยู่ในร่างกายแล้วก็ดูดน้ำให้มาอยู่ในหลอดเลือดมากขึ้น เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็นโรคไตเราก็ไม่แนะนำให้รับประทานเค็มเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แร่ธาตุหลายๆชนิดนะคะ คือในคนไข้โรคไตเรื้อรังระยะที่ท้ายๆแล้ว เขาจะมีความสามารถในการขับแร่ธาตุบางชนิดได้ลดลง เช่น โพแทสเซียม หรือว่าฟอสเฟตนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา ถ้าสมมติโพแทสเซียมในร่างกายคั่งจะส่งผลทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่ามีผลต่อการเต้นของหัวใจได้นะคะ จำง่ายๆก็คือจำพวกผลไม้สีเหลืองส้ม พวกนี้จะมีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วยนะคะ ทุเรียนส้มอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีโพแทสเซียมสูง เกลือแร่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟอสฟอรัสหรือว่าฟอสเฟต ระยะยาวเนี่ยเขาจะไปทำให้คนไข้โรคไตมีปัญหาเรื่องเอ่อภาวะฮอร์โมนพาราไทรอยด์สูง แล้วก็ทำให้มีพวกหินปูนแคลเซียมเนี่ยเกาะตามหลอดเลือดก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองตามมาได้ อาหารประเภทอะไรบ้างที่มีฟอสเฟตก็อย่างเช่นพวกเนื้อแปรรูปนะคะ แหนมไส้กรอกเนี่ยเยอะมาก พวกผงฟูนะคะ เบเกอรี่ ขนมปังก็มีฟอสเฟตเยอะ แล้วก็จำพวกธัญพืชถั่ว ก็จะแนะนำว่าน่าจะต้องลดอาหารจำพวกนี้นะคะ สุดท้ายก็คือน้ำ คนชอบถามหมอกันเยอะมากว่าคนไข้โรคไตแปลว่าห้ามกินน้ำใช่หรือไม่ ความจริงแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยถ้ากินน้อยไปก็ไม่ดีนะคะทำให้ร่างกายแห้งเลือดไปเลี้ยงไตไม่พอ ถ้ากินเยอะไปน้ำนั้นก็จะไปคั่งอยู่ในร่างกายก็เกิดภาวะน้ำเกินน้ำท่วมปอดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นกินยังไงให้มันพอดีนะคะ ถ้าคนไข้ปกติแล้วถ้าปัสสาวะเขายังออกดีอยู่ หมอก็จะแนะนำว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องจำกัดน้ำนะคะในคนไข้ที่มีปัสสาวะลดลง เมื่อนั้นแหละเราจึงจำเป็นต้องจำกัดน้ำเพื่อให้น้ำขาเข้ามันสมดุลกับน้ำขาออก ดังนั้นในคนไข้โรคไตเรื้อรังที่เป็นระยะหลังๆนะคะ หมอจะแนะนำว่าควรที่จะมีการตวงปัสสาวะเป็นระยะระยะเพื่อที่จะดูว่า ความสามารถของไตเราในแต่ละวันเนี่ยขับน้ำออกได้เท่าไหร่ แล้วก็ปรับปริมาณน้ำที่จะดื่มต่อวันเนี่ยให้เป็นไปตามปริมาณปัสสาวะที่ออกนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยานะคะ คนไข้โรคไตเนี่ยยิ่งระยะหลังๆจำนวนยาที่กินมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะรักษาไปตามภาวะแทรกซ้อนของของโรคไตค่ะ เช่นมีภาวะซีด มีภาวะเลือดเป็นกรด ภาวะโพแทสเซียมสูง ฟอสเฟตสูง เมื่อนั้นคุณหมอก็จะมีการปรับยาที่จะช่วยในการปรับภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ เพราะว่าภาวะเหล่านี้เนี่ยต่างก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นทั้งนั้น ดังนั้นก็จะมียาให้รับประทานเยอะหน่อย ยังไงก็แนะนำว่าให้รับประทานยาให้ครบนะคะ ตามที่คุณหมอสั่ง เพราะว่ายาทุกตัวเนี่ยของโรคไตเนี่ยมีผลที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายเรื่องการปฏิบัติตัวนะคะ ถ้าเราอยากจะคงแผลเป็นให้มันอยู่ในลักษณะเดิมอะค่ะ ไม่มีการอักเสบ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกว่าไม่แย่ลงเนี่ย เราก็ต้องไม่ไปทำให้แผลนั้นนะมันแย่ลงถูกไหมคะ ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะ ไปกินยาที่มันทำให้ไตมันทำงานหนัก หรือว่าทำให้ไตวาย เช่นยาสมุนไพร ยาแก้ปวด หรือว่าอาหารเสริมบางชนิดที่มันขับทางไตนะคะ ไม่ควรจะสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้ไตเนี่ยมีภาวะขาดเลือดมากขึ้น มีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ดูแลโรคประจำตัวอื่นๆ ควบคุมให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้ไตเนี่ยสามารถที่จะคงระยะของความเสื่อมให้มันอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ไม่เสื่อมมากลงไป แล้วก็สุดท้ายคนไข้ก็จะยิ่งชะลอการที่จะต้องล้างไตในอนาคตได้ค่ะ